เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะที่ดูกับผมอยู่นะตอนนี้นะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆของ PP Gamer TV นะครับ ในช่องที่มีแต่สาระ อืม สาระ สาระ อืม สาระ <laughs> ก็วันนี้นะผมก็จะมาทำการแจกรหัส crisis action นะครับผม วี พี สอง ตัวนี้เลยนะ ผมจะไม่บอกรหัสหรืออย่างอื่นนะ ผมจะยังไม่บอกนะ ผมจะสุ่มผู้โชคดีครับ ใครที่เมนไว้ข้างล่างนะ ก็ผมก็จะเข้าไปในเว็บสุ่มนะ ผมก็ซื้อของมาให้หมดแล้วนะ เหลือเจ็ดวันอยู่ ก็เมนมาไว้ด้านล่างครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการจับฉลากกัน ถ้าท่านผู้ชมแบบอยากได้นะ ก็เมนไว้ด้านล่างแล้วก็กด subscribe กด subscribe นะ ปั๊ม subscribe ให้ผมด้วย เอาล่ะ ก็มาดูปืนนะ ปืนก็มีพวกนี้ฮะ นะ ก็ข้างล่างๆนี่จะเต็มหมดแล้วนะครับ รหัสนี้ไม่ขายนะขอย้ำอะใครที่มาติดต่ออยากขาย อยากซื้อไม่ขายนะครับ อืม ก็ โอเค ถ้าใครอยากได้จริงๆเนี่ย เม้นไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเดี๋ยวถ้าแบบผมสุ่มแล้วได้ใครเดี๋ยวผมจะมาประกาศอีกทีนึง แล้วผมก็จะติดต่อเข้าไปนะครับ โอเค แล้วถ้าพวกคุณชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ กิจกรรมจัดให้พวกคุณนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นวันครบรอบนะ เจ็ดสิบ subscribe ของผมนะครับ ก็มาแจกของเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกันนะ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย